กูโดน เจอ ทำไมไม่เจอกูวะ เฮ้ย มึงต้องโดนด้วย มาแล้ว ต้องโดน กูมาแล้ว กูมาแล้วพี่ มึงต้องโดนกูแบงแหละเอ้ยมึงจะไป กูไม่ช่วยมึงเลย ตู้ โย กูโดน ตบแม่โอ้ แม่ พงดี มามึงโดนกู ไม่มึงอะ ทำไมไม่เป็นวะ นี่มึงต้องโดนเอ๊ะปะ กู ทำอะไรน้องกู ทำอะไร นอนไป ต่อยแม่ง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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยว้า ว้าว ตายแล้วดี ตายจริงใช่ไหม เฮ้ยอะไรติดตรงปากวะ เอาร่างปลอม แล้วมันอยู่ไหนวะร่างจริงเอ้ยชิบหายมันมาแล้ว เฮ้ยวิ่งแล้วพี่ ตุ้ม กูยัง ตาย พี่กู เอา ตอนนี้กูจะแตกอยู่แล้ว